คิดว่าตานี้เราจะเจอกับตัวอะไรอะแซก ฮะ
ลินลิน
กูว่าเน็ตมึงอะไปดูเน็ตมึงดีกว่านะ
ลินลิน
เสียงโคตรเบาอะเน็ตเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เสียงไม่ได้เน็ตไม้ห่าง
ฮะ รู้ ยังอยู่เปล่า
มันห่าง
ไม้พังเหรอ
ไปมันห่าง
ก็เยื่อนเข้ามาหน่อยก็ได้มั้ง อ่ะฮัลโหลใหม่ดิ
เอาใหม่ดิ
เอา ให้มึงฮัลโหลใหม่ให้ดังๆหน่อย งั้นจะคอกันยังไงวะเนี่ยโอ้ย
ไม่ได้ยินนะ
ฮะ
ไม่ได้ยินนะเนี่ย
กูไม่ได้ยินมึงเลยเนี่ย
ได้ยินแล้วตอบได้ไง
มึงพูดแบบบางทีก็พูดแบบเสียงก็หายบางทีก็ไม่หายงงว่ะ
เมื่อกี้กินอยู่
กินขวด
ไม่ใช่คุณมโน
ตายไปแล้วพี่ผายไม่โผล่มาที
ครับจีกูใครชวน
กูไม่ได้ชวน
เทพไม่รวมกลุ่มเดี๋ยวเทพจุกเอง
เทพกระจอก
เฮ้ยทำไมมีฆาตกรสองตัว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ถ้าอยู่ๆมีฆาตกรสองตัวทำไมบักอะ โคตรมา
แต่แมวมานะใช้ปั่นรวมกันอยู่
ไม่ใช่ ผมอยู่
โอ้โหตัวตลกไอ้สัส
อ่า ตัวตลกที่ไม่ตลกโอ้โหล้มแล้ว เฮ้ยล้มไวจัง เฮ้ยใครพังเสา
กูนี่แหละ โกรธแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ เอากูแล้ว
สตันดาร์ดเลยเหี้ยแค่ยาว
สงสัยทางกูจะโดนทั้งเกม
ก็ไปหาเพื่อนแล้ว มาปั่นมาปั่น
เสาแรกอะมันไวไปกูไม่ให้หรอก เอา
ล้มแล้ว
ไปต่อ
ไม่ทันอ่ะนี่ขึ้นเสาก่อนนะมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเราชุดเหมือนกันนะเดี๋ยวมันก็ไล่ถูกตัว ให้เพื่อนเพื่อนล้มได้ตั้งหนึ่งเครื่อง ฮิวเพื่อนได้ปะ
ฮิวฮิว
ล้มอีกแล้ว เฮ้ยไฟฉายม่วง อืม
ก็กูบอกเลยนะมึงไม่โชคดีเหมือนไอ้คนนั้นหรอกนะวิ่งไปไกลเกินกูไปพังเสาไม่ทันหรอก
อยู่ตรงไหนนะ กลับไปแล้วนะ
ไปช่วยเพื่อนดิไป
ช่วยนะ
บอกเลย ตัวตลกตามกูไม่ทันหรอก กูคือเดวิดคิงที่เก่งกว่าเดวิดคิง <laughs> ตัวตลกอ่ะพอเรารู้วิธีเล่นนะเว้ยโคตรง่ายตัวเนี้ย พยายามวิ่งฉีกอย่าไปวิ่งวนเว้ยตัวนี้มันเก่งกับวนเฮ้ยมันตามกูมาว่ะ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ไม่ทราบใครลากกลับมาวะ
นี่ไงเราหน้าสั่นไปดิ วู้ <laughs> เย้ ปั่นต่อ
อยู่บ้านไอ้น้ำใหญ่นะ
โอ้ยโดนแล้วแย่แล้วฉันโดนแล้วอาจารย์ฉันโดนตีแล้วทำยังไงเลย
ว่าตายแน่ๆโมลี่ โมลี่ล้ม
เอางั้นเลยเหรอสตันหน้าไปอีกแล้วอุ้ยหน้าสั่นไปเลย
ว่าจบไม่สวยแน่
มึงไม่ต้องช่วยกูแน่นอนถ้าฟันเสร็จอะ
ๆโอ้ย สอรี่ ปันระเบิด แมวมากูว่าแล้วแมวมาทุเรศด้วย เอาเปลี่ยนเป้าหมายอัตโนมัติไอ้แม่เย็ด
อ้าวเนี่ยเป็นจริงทำไมเจ็บแล้วเราอ่ะเฮ้ยพับไม้ทำไมกูจะวน
ตาบอด ตาบอด เฮ้ยนะโอ้โห
โอ้โหจุกไม่เป็นโคตรกาก
ไอ้เหี้ยแล้วเหม็นขว้างอะไรเลยเดินฟันกูอย่างเดียว
ก็เดินฟันนั่นแหละตัวมันกาก เราเพื่อนมาช่วยเนาะ
อืม
มัน
ไม่มีใครช่วย
ไม่ใช่มันคิด
นั่งปั่นเนี่ย
มาเครื่องเสร็จปะ
น่าจะไป
มันคิดว่ามึงเป็นกูป่ะหรือยังไงวะหรือเปล่า
ไม่หัวใจ เออลากไปอย่างนั้นนะ <laughs> นั่งปั่นอยู่
มึงอะมันจะบ้าเหรอวะตัวมึงตัวกูเจ็บแผลนึงน่ะ
เฮ้ยมันกลับมาเฝ้าใครอ่ะ มันเฟสสองไปแล้ว มันเฟสสองแน่ๆ ไม่ต้องไม้คนเจ็บอะ
แล้ว
อ๋อไม้สองคนแล้วนะ
มันคิดว่ากูเป็นใครล่ะ ไป เหยียบไปทางนู้น
อยู่เลยอยู่เลยไปไหนอะอยู่เลย อืม
มา กูต่อเร็ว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 
เฮ้ย
เอา
ทำอะไรกันน่ะเอ้า
เฮ้ย เพื่อน
สาวแขกจะโมก จะโมกที่ใบ
โมกยิงเลยเย้ เดี๋ยวเราไปปั่นฆาตกรต่อเราเพื่อนเราไม่เอาแก้เสาเด้อกู
สาวแหวกจะโมก ล้มกันอะ ทันเหรอ ไม่ทัน
ไม่ฟังไกลไปเว้ย เดี๋ยวกูเดินอ้อมแล้วกันนะงั้นนะ
เล่นอยู่ห้องวีอ้าวเหี้ยแล้วมาหากูเยอะ
มาแล้วจ้าเพื่อนเลิฟ <laughs>
ไปเล่นไม้ตรงนี้
ไม่ได้ยินเสียงใครร้องแต่ยังไม่ล้มนะครับ
เออว่างอัดหน้ากูเลยเหี้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เนี่ย
เฮ้ยไปฉายม่วงเนี่ยเอาเปล่าโคตรเท่
ผมมีคนเปิดไว้นั่นแหละไฟฉายม่วง เฮ้ยไม้ไปไหนหมดวะเฮ้ยไม้ไปไหนหมด <laughs> ใครทำโทเทมไว้เหี้ย
ถ้าแมวอยู่แถวนี้นะมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่แมสหน้าประตู อยู่กับเพื่อนสองคน อีกเครื่องเดียว
<laughs> ฆาตกรหัวร้อน
หัวใจเต้นแรง
เสร็จยัง
ยังไม่ได้ปั่นเลย ไล่ใครอยู่นะ ฆาตกรอยู่ไหนนะ เฮ้ยแท็บ นี่
เฮ้ยเครื่องตรงประตูจะเสร็จแล้วตรงห้องวีอะ99 99มันไล่กูยาวเลยมันเอากูยับเลย
เครื่องตรงไหน แมสอ่ะ
โอ้ย
โมลิ
โมลี่คุยกูยังไม่โดนตั้งเฟสเลยสัส
โมลิ
ถึงแม่งตีไกลเกินไอ้เหี้ยหาไม้ไม่ทันไอ้สัส
โมลิลุง ลุง
เออ ว้ายืนเฝ้า <laughs> ชะตากรรมของกูมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเสาเดียวตาย
ยืนจ้องหน้าเลย
ไม่มันกระดึบกระดึบไปหาเพื่อนบ้างแล้วมันก็เดินกลับมาหากูแล้วมันก็ไปตีคนที่ประตู เฮ้ย Help me please
เปิด99 นะเปิด99
please แล้วมันก็เดินกลับมาหากูแล้วกูก็ยังโดนแผลอยู่เหมือนเดิมแล้วเพื่อนทำไมทำกับกูอย่างนี้เพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิด99
วิ่งกลับมา กลับมาเพื่อน
เอาเพื่อนเปิดเอา
สุดยอดมึงเปิดมันก็หากู
เอาเพื่อนออกไปแล้ว
มึงเปิดมันก็เฝ้ากูอะเด
เพื่อนเปิดไปแล้ว
ไม่เดวิดคิงจะทำอย่างนั้นไม่หนีไปไม่ต้องช่วยกู
โอ้ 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 เร็วๆกูไม่รอดแล้ว
ไม่เป็นไรกูกลับไปหามึงแล้ว
มันดักกูหน้าประตู
เฮ้ยมีทางหลังเว้ยตามกูมา เดี๋ยวกูรักษาให้เดี๋ยวกูรักษาให้มึงไปรับ damage นะ
เฮ้ยมันอยู่เมตร โอ้ย มีไม้อยู่เล่นไม้ได้
ขออีกนิดขออีกนิดไอ้ไฟ <laughs> กูรู้แล้ว เก็บฟรีไม่ได้ฆาตกรงงๆเดี๋ยวกูปั่นนะหัวร้อนไปเด้
แต้มเยอะสุดนะครับ แต้มเยอะสุดนะครับ
มันร้อน ร้อนร้อน มันร้อน อ้าวออกไปเลยเหรอโอ้โหไม่หนุกเลย
<laughs> เอาไปเลย
ที่แต้มเยอะไม่ได้เพราะอะไรนะไม่ได้มีประโยชน์เลยมึง
มีประโยชน์
คนมันร้อน
ร้อนดังไฟเยอร์